ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ ก็คลิปนี้จะพาเพื่อนมาชมนี่ครับ การ สะเดาะกุญแจ นี่เป็นกุญแจประตูนะครับประตู คอนโดโรงแรมหรือว่า ตึกนะครับประตูพวกตึกกระจกที่เป็นพวกกระจกหรือว่าเป็นบานใหญ่ๆนะครับเป็นไส้ในจะเป็นประมาณนี้อันนี้ผมถอดมานะครับพอดีกุญแจมันหายไปนะฮะ แล้วก็มีตัวใหม่ที่มีตัวเปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับปกติแล้วถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนมาเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็เราต้องสะเดาะกุญแจจาก ตัวนี้เพื่อ สะเดาะกุญแจตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะมาทำดอกใหม่นะครับ ว่าถ้ามีอุปกรณ์ที่แบบ ทำกุญแจสมัยใหม่นะครับก็ทำสามารถแจช่างก็สามารถส่งแล้วก็ตัดทำดอกได้ครับแต่ผมมีวิธีพื้นฐานนะครับพื้นฐานในการ ต้องสะเดาะตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะดูไส้ ข้างในแล้วก็ทำกุญแจที่จะไขเขาได้นะครับอันดับแรกเราก็ต้องสะเดาะกุญแจตัวนี้ให้หมุนก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวปิ้นล็อกตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเสร็จแล้วเราก็จะถอดไส้ออกมาได้นะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ ตัวนี้คือปิ้นล็อก ตัวแกนนะครับเราตัวนี้ถ้าเราไม่เอานี้ออกก็จะดึงไส้ออกมาไม่ได้นะครับแต่เราก็ นั้นเราก็ต้องหมุนตัวแกนนี้ได้สะเดาะกุญแจตรงนี้ก่อนครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการสะเดาะก็คือกลุ่มที่ผมเคย รีวิวอุปกรณ์สะเดาะไปแล้วนะครับกลุ่มพวกนี้นะครับใช้สะเดาะกุญแจตัวนี้ นะครับ ตัวหมุนนะครับ ครับก็มาชมวิธีการสะเดาะหมุนนะครับใช้ตัวหมุนอยู่ด้านขวามือนะครับตัวร่องใหญ่จะเป็นตัวไว้หมุนไอ้ตัว ที่เป็นเขี้ยวนี่จะเป็นลูกปืนนี่จะใช้ตัวเขี่ยนะครับ เขี่ยดึงเข้าดึงออกครับก็ขยับขยับขยับหาแหล่ง หาจังหวะที่เขาจะลูกปืนเข้ารูนี่ฮะพอเราถ้าเราหมุนเข้าที่มันก็จะเริ่มขยับได้แค่นี้ฮะพอขยับได้เราค่อยๆหมุนนะครับแต่อย่ารีบดึงออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกปืนข้างในมันจะหลุดออกหมดเลยเราต้องมานั่ง เรียงลูกปืนข้างในใหม่จะเป็นเรื่องยุ่งยากมากเลยนะครับแล้วก็ผมจะค่อยๆค่อยๆหยิบออกค่อยๆล็อกลูกปืนไว้ข้างในก่อนแล้วก็ถึงจะดึงออกได้นะครับ ถ้าเราหมุนได้แล้วเรารีบดึงพรวดพลาดออกมาเลยลูกปืนจะหลุดเป็นยวงมาเราก็ต้องนั่งเรียงใหม่นะครับอันนี้ ผมจะต้องหาตัวล็อก ทำตัวล็อกลูกปืนไม่ให้มันเด้งตามออกมาก่อนนะครับถึงจะเอาตัวไส้ออกมา ลูกปืนนี้ผมจะทำเป็นเหล็กตัว L ตัว U นะครับแล้วเพื่อที่จะ ล็อกลูกปืนไว้ข้างในแล้วก็หาหนังยางมัด นะครับใช้เหล็กแผ่นเล็กๆบางๆนะครับ แล้วดัดเป็นรูปตัว U แล้วก็เสียบเข้าไปตรงช่องลูกปืนนะฮะแล้วก็หนังยางมัดไว้ครับ การลูกปืนที่อยู่ด้านในมันเด้งออกมาแล้วถ้าเราทำให้มันเด้งออกมาเราต้องมานั่งสอดเรียงลูกปืน ข้างในใหม่นะครับมันจะเป็นเรื่องขั้นตอนค่อนข้าง เสียเวลาครับอันนี้ผมเอาเนื้อออกมาได้แล้วครับนี่ล็อกลูกปืนไว้ข้างในเรียบร้อยแล้วสามารถดึงไส้ออกมาได้แล้ว ครับก็ค่อยๆดึงออกมานะครับเดี๋ยวเนี่ยตัวนี้จะเด้งหลุดออกมาครับก็เอาไว้ข้างในเลยครับไม่ต้องให้หลุดออกมา เวลาเราใส่เราจะได้กดเข้าไปเข้าล็อกแล้วก็เรากดเข้าไปได้เลยนะครับนะ ข้างในก็จะประมาณนี้ฮะจะเป็นไอ้ตัวที่กดลูกปืนไว้ตัวแผ่นตัวล่างนี่ฮะถ้าเราไม่มีตัวนี้ลูกปืนจะเด้งมาเต็มเลยนะครับลูกปืนที่อยู่ในช่อง ตัวที่เราใส่สปริงใส่อะไรไว้สปริงจะหลุดลงมาแล้วก็เราก็จะนั่งเรียงค่อนข้างจะแบบ ยุ่งยากนะฮะเนี่ยตัวนี้ฮะพยายามต้องกดไว้ให้อยู่ในร่องเขานะครับ แผ่นนี้จะทำหน้าที่ล็อกไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็คือหากุญแจนะครับหาลูกกุญแจที่เป็นรุ่นของเขาที่เสียบเข้าไปพอดีนะครับ ดอกกุญแจที่เป็นรุ่นของเขาเสียบเข้าไปนี่คือดอกกุญแจที่ยังไม่ได้ตะไบร่องนะครับตะไบไม่ได้ทำฟัน ไม่ได้ตัดฟัน ที่จะไขได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ลูกปืนก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับ เราก็ต้อง mark ตำแหน่งที่ลูกปืนอยู่นะครับแล้วก็ mark ให้ตรงจุดนะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้ตะไบตกแต่งร่องฟันให้มัน เข้าร่องให้มันลูกปืนหล่นไปอยู่ในร่องนะครับนี่ฮะค่อยๆแต่งค่อยๆทำทีละนิดนิดนะครับ แต่ใจร้อนไม่ได้นะครับตัวนี้จะถ้าลึกเกินไปก็ไม่ได้นะครับต้องให้พอดี ต้องให้ลูกปืนเสมอขอบพอดีนะครับ
ข้างหลังมันใส่ชุดนี้แล้วมันเดินแล้ว
ครับตอนนี้ก็นี่ครับคือเสมอขอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คืออยู่ในร่องลูกปืนกลับลงไปอยู่ในร่องเวลาเราเสียบกุญแจเข้าไปนะครับ นี่ทำเรียบร้อยแล้วก็ตอนขั้นตอนต่อไปก็คือเสียบ แกนกลับเข้าไป ในรูเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะต้องใส่ร่องจัดระเบียบร่องให้ดีนะครับแล้วค่อยๆเสียบเข้าไปครับ ค่อยๆดันเข้าไป เอากุญแจออกก่อนนะครับเพราะว่ากุญแจมันจะไปเบียดกับตัวที่เราล็อก ขาตัวยูที่เราใส่ล็อกไว้นะครับต้องดึงออกก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ เมื่อเราไปเอามือกดไว้ก่อนนะครับ เอามือกดไว้นะครับเพื่อกันมันเด้งออกมาหลุดออกมานะครับ แล้วค่อยเอาหนังยางออกนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เอาเหล็ก ล็อกตัวยูที่เราทำไว้ออกได้แล้วนะครับ แล้วก็ลองเสียบกุญแจเข้าไปหมุนดูก่อนนะครับ ว่าหมุนได้ไหม เอา หมุนกลับเข้าที่ให้ลูกปืนมันตรงกันก่อนนะครับ ก็จะเสียบเข้าไปนะครับ ขยับขยับหน่อยอาจจะฝืดนิดนึงนะครับพอเข้าใหม่ๆเนี่ย พอเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะลองหมุนดูนะครับ ถ้าหมุนได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ฮะหมุนได้แล้วนะครับ ก็แสดงว่ากุญแจ ใช้ได้ครับ ฟันกุญแจตัวนี้ที่ทำร่องก็โอเคแล้วนะครับ เราหมุนทดสอบดูหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับ ต่อไปเราก็อย่าเอามืออย่าเพิ่งปล่อยให้เดือยหลุดออกมานะครับ เพราะว่าเรายังไม่ล็อกนะครับ เราต้องใส่แหวนล็อกก่อนนะครับใส่แหวนปิ้นล็อกก่อนนะครับ เราต้องใส่ปิ้นล็อกก่อนถึงจะปลอดภัยนะครับ ถ้าหลุดออกมาแล้วจะยากนะครับ นี้เราค่อยประคองประคองก่อนนะครับ แล้วมือกดไว้ก่อนเวลาถอดออกมา ครับ นี่ก็เราก็ใส่ แหวนปิ้นล็อกที่เราถอดออกมานะครับ เข้าที่ก่อน เดี๋ยวเคาะลงไปเลยนะครับ ครับแล้วก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ทำกุญแจแกะดอกกุญแจจาก กุญแจประตูนะครับ ประตูกระจกประตูเหล็กออฟฟิศประตู ตึกนะครับนี่ฮะ การแกะแบบ พื้นฐานเลยนะครับ ใช้เครื่องมือแค่ตะไบนะครับตะไบครีมแค่นั้น ก็สามารถ ทำได้แล้วนะครับ อันดับแรกก็ต้องสะเดาะ กุญแจให้ตัวนี้หมุนได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะถอดตัวนี้ถอดแกนออกมาทำแกะดอกนะครับ สำหรับงานนี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ มีกุญแจดอกใช้สำหรับทำงานแล้วนะครับ ใช้ล็อกประตูเปิดประตูก็เดี๋ยวนี้เป็นไส้ในของกุญแจลูกบิดนะครับ ลูกบิดกุญแจตึก เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ